มาแล้วมาแล้ว อัดคลิปไปด้วยยิงไปด้วยวันนี้
ลงไปเปล่า
ไปดิ เฮ้ยรอด้วยรอด้วยรอด้วย
เรียบร้อยรถเต็ม รถเต็มรถเต็ม
อ้าว อ้าว วิ่งก็ได้วะ ไปจุดไหนกันเนี่ย
สี่ลง
โอ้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  ยิงกันแล้วเหรอ ไปยึดจุดดีเหรอ โอเค จุดซี่จุดซี่จุดซี่ มาเร็วไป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 เร็ว
ไม่สร้างอ่ะลุง
ตรงข้างหลังวะ มันไปเอามาจากไหนวะกระเป๋าเหล็ก
อ๋อเหล็กเออ
เออเป็นวิทยุข้างหลังอะ
ดู
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วเฮ้ย
ไอ้ยลุงหมุนหัวปะหัวลุงหมุนปะ
ไม่หมุนนี่ เฮ้ย sniper ว่ะ เรียบร้อยไปหนึ่ง เข้าหัวดิเป็นไงเราโดนดิ
เฮ้ย ไป
โอ้ยเราเนี่ยโดนเข้าหัว โอ้โห
ด่านนี้ไม่มีรถผ่าน
เออเออรถทับ มีใครอยู่ใกล้บ้าง ว้า ตายดีกว่า
<laughs>
ไปเกิดด้วยไปเกิดด้วยไปเกิดด้วย ไปไหนเนี่ย
เอาเลย ลุงเคยกินลุงเคยกินสัตว์อะไรแล้วลุงรู้สึกบาปไหม
เคย
ผมรู้สึกว่าผมกินมดแล้วผมรู้สึกบาปมาก
เฮ้ย
โทษทีลุงลั่น
หนึ่งศพอ่ะ ไม่ตายเว้ย
คืออะไรวะลุงผมเล่นไม่เป็นว่ะ
อะไร
ไม่ทำอะไร
ไปเสามั่งไปยึดเสามั่ง ไม่รู้เหมือนกันนะ
อ๋อมันให้ เอ่อกันเสามั้ง
สร้างเสาอ่ะ
อ๋ออ๋อนี่ไงมันมันมีเขียนว่าดีฟง defense อะไรไม่รู้อะลุงมันนอนมันนอน
เฮ้ย เออว่ะ เฮ้ยมีหวอมาด้วยเร็วเร็วเร็วอัปเกรด radio tower C
ใช่ใช่อ๋อมันให้อัปเกรดมันให้อัปเกรด
อัปเกรดอัปเกรด โอเคโอเค ช่วยกัน defense ช่วยกัน
เข้าใจละ
defense เฮ้ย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  เฮ้ยใจเย็นเด้เฮ้ย
สร้างก่อนลุงสร้างก่อน
เอาอะไรสร้างวะ
กดตัวทีอะลุง
โอเคโอเค
ไง เวลสองแล้ว ไงต่อวะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
เอ้ยอัปเกรดบังเกอร์ก่อนลุง
โอเค
มันจะได้เข้ามายาก
อุ้ยกล้า ข้างนอกเต็มเลย
ๆอย่าออกไปดีกว่าลุงผมผมไม่ออก ออกไปเดี๋ยวตาย
เฮ้ยใครมาสร้างขวางโถ กำลังจะยิงหัวเลย
เอ้ยเนี่ยลุงมันให้สร้างแล้ว
เองสร้างเลยข้ายิงข้างนอกอยู่ ไปได้แล้วอะไรแล้ว
ยอดนักสร้าง
เฮ้ยเจอแล้วกล้าอยู่ข้างในโกดัง
อืม
โอเคตายตายมันตายแล้ว
เรียบร้อยลุง
เฮ้ย มันมาจากตรงนี้ได้วะ อันตรายมากอันตรายมาก เดี๋ยววางกับดักวางกับดักระเบิดไว้ก่อนเดี๋ยววิ่งมา ตรงนี้ดีกว่า ปึ๊บ นี่ใครยิงวะ เอเอ้า ก้ามันอยู่บังเกอร์นู้นเปล่าวะ
ใช่ลุงเราต้องเหมือนเราต้องไปยึดบังเกอร์นั้นอะ
ไปดูเดี๋ยวไป
ไปเด็ก
มาแล้วเนี่ยเดินเข้าไปในโกดังแล้ว
ลุงไปก่อนเลย
อุ้ยตายเลย sniper อยู่ข้างนอก
ลุงสู้ไหวไหมอ่ะ
สะไหวไหวไหวสบายเดี๋ยวผมมาช่วยแล้วพวกเราเยอะ
เฮ้ยโอ้โห อาร์ พี จี มันยิงเข้ามาว่ะลุง
เอ้ยเดี๋ยวจัดการให้ข้างนอก
โอ้ย มันจะพังบังเกอร์เราแน่เลย น่าจะใช่อย่างนั้นว่ะลุงมันมันอยากพังบังเกอร์เราอ่ะ ผมยึดบีไม่ลุงไป อยู่บีอ่ะ
เดี๋ยวยิงอยู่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  ไปไหนจะไปบีเหรอ
ใช่ผมอยู่บีละ
โอเคเดี๋ยวช่วย โอ้โหย
โอ้ย โอ้โห เอาว่ะเอาว่ะมันว่างว่ะ
โอ้ย
สร้างอยู่สร้างอยู่อ๋อมันเป็นเรดิโอ
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
อ๋อเราต้องการเต็มที่
เอ
บีตึงจัดว่ะลุง
เอเหรอ
เฮ้ยดีดีเราโดนลุงดีเราโดน
ไปไปไปกลับไปดีไป
แล้วโอ้โหต้องเลย
เฮ้ยนี่ไงเต็มเลย
ดีอะลุงตรงไหนอะ
เอออยู่บนเขาเต็มเลย มองมองไปที่ออกไปหน้าบีแล้วก็มองไปบนเขาอ่ะมันอยู่บนเต็มเลย
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
อุ้ยเต็มเลย
เขาซ้ายปะ
เออ เฮ้ยยังอยู่มันยังอยู่นะยังมีอยู่นะ
เอา ได้ได้สร้างอยู่สร้างอยู่ลุง เรียบร้อย กลับกลับไปดีไหมลุง
ไปดิ ไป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 ดีกันไปดีกันโอ๊ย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 ตายตาย โอ้ปล่อยให้แม่งบุกเข้ามาถึงนี่ได้ไงเนี่ย คนปืนกลกู
ปล่อยให้แม่งบุกมาไม่ไหวก่อนนะ
ไม่ป้องกันเลย หมอช่วยหน่อย เออหมอเห็นมั้ย โอเค
ลุงรอดแต่ผมมรณภาพ
รอด อยู่ไหนวะไอ้ก้าเองอ่ะ
อยู่หลังลุง
อยู่ไหนอ๋อเอามาได้เอามาได้เอามา
ลุงตามผมมา
โอเค ไป
แป๊บนึงนะช่วยเพื่อนก่อน
ต้องคอยส่องมันว่ะ ตามแนวเขาแม่งซุ่ม
เฮ้ยรถมันมา
เห็นแล้วเห็นแล้วรถมันมา
รถไหนศาสตร์รถหรอ
เอ้ยเอ้ยเฮ้ย รถแม่ง
ลุงโดนรถมันเหมือนผมปะ
ใช่โดนรถ
เรารีบไปดีกันดีกว่าปะ
ไปไปไปยอมตายยอมตาย
ไม่ต้องเกิดเกิดฐานนะ
เกิดดีดีกว่า
เกิดได้เหรอลุง
เกิดไม่ได้ต้องไปเกิดฐานใหญ่
ลุงมากับผมดิ
ไปดิ ไปเลย
ไป
เดี๋ยวก็ถึงแป๊บเดียว
ครับถึงแล้ว ต้องช่วยเพื่อน
ป้องกันเถอะมา ช่วยขุดช่วยขุดช่วยขุดเพื่อเราช่วยขุด
กดแล้วช่วยกดแล้ว
ช่วยขุดช่วยขุด
เหมือน Minecraft เลยลุง
เออ
ช่วยเพื่อนกด
ขุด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 
โอ้นี่ไงมันมาแล้วมันมาแล้วช่วยเพื่อนซ่อมก่อนสร้างสร้างสร้าง เฮ้ยเฮ้ยลุงเราต้องไปบีแล้วนะ
เราซ่อมก่อนซ่อมก่อน
ได้ได้
ซ่อมเสาก่อนโอเค ไปไหนเนี่ยไปบีเหรอ
ตรงนี้อีกยี่สิบวิอ่ะซ่อมได้ลุงจะรอไหมอ่ะ
เนี่ยวิ่งมาบีนะ
โอเค
ตอนนี้กำลังอยู่หน้าซี
โอ้ไม่นะบีเราโดนแล้ว
เจอใครไหม
อุ้ย ลุงผมต้องสร้างดีให้เพื่อนก่อนนะ
โอเค
มันไม่มีใครอยู่ผมเลยต้องสร้างคนเดียว
เฮ้ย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 อะไรวะ อ๋อ airdrop airdrop
มันได้ดีแล้วว่ะลุง
เฮ้ย แอบไหนวะ เข้าหัวไปหนึ่ง
เรียบร้อยลุงสร้างเสร็จแล้ว
ดีมากดีมาก
เดี๋ยววิ่งไป
โอเค เฮ้ยโห
เยอะลุง
เยอะเยอะเยอะ โอเคไปคือไปข้างหน้า
ต้องวิ่งไปลุง จะถึงโกดังละ
เข้าไปหลบใต้ท้องรถเหรอ หลบใต้ท้องรถเหรอ กูเห็นนะเว้ย
มันยิงว่ะลุง
คน sniper อย่างเรา ซุ่มโจมตี มันว่ะ
ไอ้เหี้ย sniper ไม่ยิงผม คิวแรกของผม ล้มเหลวว่ะ
ขึ้นมาขึ้นมา
ว่าลุงตอนนี้เรานำอ่ะเอ้ยผมเกิดตรงลุงไม่ได้ว่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวลุงไปหาที่ปลอดภัยให้เกิดก่อนมา
อ่ะเนี่ยได้ละ
ระวังระวังข้างนอกเยอะข้างนอกเยอะ อยู่ในที่ปลอดภัยก่อน
ได้ละได้ละไป
อ่า
ไปกันเนี่ยเอ้ยลุงนี่ผู้เชี่ยวนี่แม่งอยู่อยู่ข้างๆเลยลุง
ข้างไหนวะ
ข้างป้อมเราอ่ะ ข้าง
เรียบร้อยไปหนึ่ง โอเค
โอ้ย
โอเคข้างป้อมใช่ไหมโอเค
ข้างๆบ้านเราเลย
เห็นแนวแล้วเห็นแนวเห็นแนวปืนแล้ว
ลุงวางวางวิทยุด้วยดิลุง
วางยังไงอ่ะ
กดเลขสี่อ่ะ
เลขสี่มันเป็นระเบิดเว้ย
อ๋อลุงไม่ได้เอาวิทยุมาเหรอ
เออเอาเป็นระเบิดมาระเบิดกับดัก
เห็นลุงเป็นวิทยุอะตอนแรก
เฮ้ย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 ไม่น่าออกมาเลยฮะโอ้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 ย พวกแม่งทั้งนั้นเลย โอ้ยมันบุกเข้ามาแล้ว มันบุกเข้ามาแล้ว
เข้ามาในบีอะนะลุง
เออ เฮ้ยมีเพื่อนมาช่วยช่วยหน่อยโอ้
ลุง เดี๋ยวตาย
เฮ้ย เมื่อกี้มันบุกเข้ามา
นี่มันอยู่ตรงนี้ลุง เนี่ยลุง มันอยู่ด้านในโกดังลุง
โอเคเฮ้ย
ในโกดังในโกดังเพียบเลย
โอ้ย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  ตายแล้วนี่
ยังมีอีก ไป เนี่ยลุงเนี่ยมันมาจากทางเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยลุงมาจากตรงเนี้ยเลยตรงนี้มันผมเมื่อกี้ผมวางวางบังเกอร์ไว้ตรงเนี้ยแต่ว่าเพื่อนมันมาไงเพื่อนมัน มันเจาะมา เข้ามา เนี่ยลุงนั่นน่ะเจ็บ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 หนักครึ่งหลอด มันวิ่งเข้าไปด้านในแล้วลุง ดึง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 ผมไม่ได้เหรอ
แป๊บนึง มาละมาละมาละ
ไม่ไหวแล้วลุง ผมจะไม่ตายใช่ไหม
อย่าไม่ตายเว้ย ขึ้นมา เฮ้ยโอ้เฮียพวกเราเองตกใจ
เนี่ยลุงด้านซ้ายเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะยิงผ่านร่องซ้ายอ่ะ
เฮ้ยเห็นละ อยู่ข้างล่างเว้ย เจอแล้วเจอแล้วโอ้โหไม่ใครปาควันวะ
อ่ะ ลุง ช่วยช่วยซ่อมหน่อยเลยลุง ซ่อมบีอ่ะบีเราโดน
โอ้ยแม่งไม่ตาย เอ้ยหมอมา
ไอ้ลุงรถถังแม่งมา
เอาไงดีวะ
ข้างหลังเข้าลุงมาอยู่ในบีวะลุง
โอเค ไม่ได้แล้วว่ะต้องเอาปืนกลมาว่ะโดนบุกแล้วอ่ะ
อืม
sniper เอาไม่อยู่แล้วต้องเอาปืนกลมาเล่นก่อน
ต้องหามุมดีแล้วลงบอมใส่แม่ง
โอเค
เอารถถังมาไหมลุง
ไปดิไปไปดิมีปะ มีเหรอวะรถถังไม่มีเนี่ย
โตอยู่ลุง รอรถถังมา แต่ผมไม่รู้ว่ามันมาทางไหนวะลุง
มันจะมีเหรอวะรถถังด่านเนี่ย
มันมันมันเรียกได้ลุง
กดอะไรวะเรียก
แต่ว่า มันกดบีลุงต้องเป็นหัวหน้าทางนอต
อ๋อ
แต่ผมไม่รู้ว่ารถถังมันจะไปอยู่ทางไหน
ไปช่วยเพื่อนเถอะ
เออเราไปวิ่งก่อนละกันสักรอบหนึ่งน่าจะมาพอดี หรือว่าตายวะลุงตายแล้วเดี๋ยวมันจะมีให้ขึ้น
จริงเหรอตายแล้วขึ้นเหรอวะ
มันมันจะมีอ่ะเพราะเมื่อกี้ผมเรียกมา มันต้องมีอ่ะ ไม่มีไม่รู้คนไหนนะ
ใช้ sniper ว่ะ แม่งพอกูไม่เอาปืนกลมาไม่เอา sniper มาเต็มเลย ซ่อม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  ซ่อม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 
ไปหมดแล้ววิ่ง
เฮ้ยโดนระเบิดใครว่าโดนระเบิดกูโคตรโง่เลย ฮ่าฮ่า
เอ้ยลุง
ไหล
เข้าไปช่วยเพื่อนเร็ว
เพื่อนอะไรโดนยิงอยู่
หลังเอ้ย เอ้ยลุงโดนสไนป์เหมือนผมปะ โอ้ย ตาย
นี่ไงโธ่ตายเลย อึดไว้กล้าอึดไว้ มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
ศพ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยมันนอนโอ้โห
เออ
มันมาตอนไหนวะลุง
ไปเกิดไหนได้บ้างวะเนี่ยให้จุดเดียวเหรอ
มีรถถังผมมาไหม
เดี๋ยวดูก่อน ไม่มีเลย ไม่มีนะ
จะเรียกมาทำไมวะเนี่ย เดี๋ยวแต้มเปล่าๆจะไม่เรียกรถถังมาละสามรอบแล้วที่ผมเรียกรถถังมาแล้วรถถังมันไม่มา
หรือมันไม่มีมั้งรถถังอ่ะ
นี่มัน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 มีอะลุงแต่ว่ามันมันเป็นรถถังพิเศษอะ แต่ทำไมมันพอมา
เข้าจุดไหนดีโอ้ยเอเอเอ บุกเข้าไปบุกเข้าไปพวกเราบุกเข้าไปบุกเข้าไป
ไอ้ยมันเพียบเลยวะลุง
เออเห็นแล้ว
เกือบตายลุงเรื่องผมเลย
เผามัน
ปิดประตู
เอ้ย
ไป เอาเข้า
เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยด้านในเพียบเลยลุง
ออกก่อนออกก่อนออกก่อน
ปิดไฟสักทีอ่ะ
มาเกิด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 อุ้ยโอ้ยโอ้ยเพียบเลย
ด้านในเพียบว่ะ
เอ้ยหมอรักษาตัวเองให้รอดก่อนหมอ หมอคิดถึงตัวเองก่อนหมอ เอาไป เอากระสุนไป
ลุงชิบหายละมันจะลงระเบิดเราอ่ะ ร้อย ลุงจะเพิ่งกด
เครื่องบินใช่ไหม
ใช่
เครื่องบินใช่ไหม
กดก่อนใช่ใช่ใช่ ใจแข็งใจไว้ลูก เอาไอ้เหี้ยมัน ช่วยไม่ได้แล้ว
มันมันศพมันป่นปี้ไปเลยเว้ย อ่ะ
อ่ะ ซ่อมซ่อมสร้างลุง สร้างสร้างสร้าง
เดี๋ยวดิ
บิวอินบิวอิน
มึงใจเย็นดิ โอ้โหมันยังไม่สงบเลย
เริ่มไปแล้วลูก อ่ะแม่ง
ไอ้ก้าไอ้เชี่ยข้างนอกมาแล้ว
เฮ้ย ลงรีบเร็ว
อยู่ไหนวะ เฮ้ย บุกเข้าไป
ลุงเหรอ เฮ้ยจบแล้ว
เฮ้ยชนะเปล่าวะ
อ่า
เฮ้ย
Victory
สุดยอดไปเลยวะ
คนนี้งั้นๆนะไม่นัวเลย
เฮ้ยวันนี้เรา ไม่ค่อยตึงมาก
อืม
แต่แต้มใช้ได้อยู่นะ เอ้โห
ยอดเหมือนกันนะเนี่ย